ว่างงานไม่นานแต่คนมันพอมีฝีมือ เลยเป็นที่ต้องการตัวในทันทีฮัมบูร์กสังกัดเก่าก็สนใจ แต่เลสเตอร์ไวกว่าจัดการเจรจาตะครุบเข้ารัง หวังพาหนีโซนตกชั้นดีลนี้ถูกใจแฟนบอลไทยยิ่งนัก ยินดีต้อนรับรุด ฟาน นิสเตอรอยกุนซือใหม่เลสเตอร์ครับผมตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ แต่งตั้งด่วน คนนี้ตรงจุดรุด ฟาน นิสเตอรอย นายใหญ่คนใหม่ของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ทะยานขึ้นมาลีกสูงสุดได้อย่างสวยงามส่งบอลของมาเลสกาไว้ใจได้ ขุมกำลังที่มีก็คาดกันว่าซีซั่นนี้ต้านไหว แต่เชลซีปาดนิ่ม ควักเอาหัวใจของเลสเตอร์อย่างมาเลสกาไป และไม่ได้ไปคนเดียว ไปหมดทั้งคณะทำงานของมาเลสกาทีนี้ก็ยุ่งสิครับ สตีฟคูเปอร์กุนซือฝีมือใช้ได้เลยถูกแต่งตั้ง เราลองมาดูโปรไฟล์คร่าวๆของสตีฟคูเปอร์กันก่อนครับ จบหลักสูตร Pro License ที่ยูฟ่ารับรองตั้งแต่อายุ 27 ปี ดีกรีนี้ได้รับการยอมรับมากเพราะเริ่มเร็วกว่าคนอื่น ถือว่าเป็นดาวรุ่งวงการโค้ชและคูเปอร์เคยเป็นสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลชุดเยาวชนมาแล้วครับ เคยทำงานกับเทนราฮีมสเตอร์ลิง เคอร์ติสโจนทีมชาติอังกฤษชุด U17 คว้าแชมป์โลกที่มีเด็กในคาถาตอนนั้นเอาดังๆก็ฟิลโฟเดนกับเจดอนซานโชและผลงานที่ยอดเยี่ยมที่เขาฝากฝีไม้ลายมือไว้เป็นที่ประจักษ์ก็คืองานที่ช่วยสร้างทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้กลับมาสู้ซ่าอยู่พักหนึ่งคูเปอร์อาจจะเด่นเรื่องการทำงานกับเยาวชนครับหรือการใช้งบประมาณจำกัดในการทำทีมและมี passion กับงานสูงมากโอกาสเข้ามาทำงานที่เลสเตอร์ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของเขาแต่บอลลีกรองอาจจะเหมาะกับเขามากกว่าบนเวทีพรีเมียร์ลีกค่อนข้างโหดไม่ค่อยอ่อนโยนกับอะไรเท่าไหร่ต้องคิดไวทำไวต้องเอานักเตะให้อยู่ซึ่งคูเปอร์ไม่เก่งเท่าไหร่ในด้านนี้และเขามีสถิติรวมค่อนข้างแย่ตั้งแต่คุมฟอเรสต์แล้วเล่นแบบประคองมากเกินไปซึ่งบอลแบบนี้มันจะไปทำแบบนั้นไม่ได้พอเข้ามาทำงานจริงจังกับเลสเตอร์เพียงไม่นานการแข่งขันยังไม่ถึงครึ่งซีซั่นคูเปอร์พาเลสเตอร์เข้าภาวะโคม่าผลงานในลีก 12 นัดชนะเพียง 2 นัดและแพ้ไปถึง 6 นัดพอเลสเตอร์แพ้เชลซีไปอีกแฟนบอลก็มองใกล้ๆกันว่าคูเปอร์คิดช้าและดูลังเลเกินไปจนทีมแพ้และยังไม่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มนักเตะบางกลุ่มในทีมอีกด้วยคูเปอร์เลยโดนเด้งฟ้าผ่าทีมบริหารเลสเตอร์นับว่าคิดไวทำไวครับไม่เสี่ยงไม่ฝืนที่จะทำให้สตีฟคูเปอร์ทำทีมต่อเพราะคงประเมินกันมาแล้วว่าหากดันบอลทรงนี้ไปอีกสักหน่อยก็อาจจะตกชั้นกันได้ง่ายๆกว่าจะขึ้นมาลีกสูงสุดได้เนี่ยทุ่มเทกันไปมากยังไงก็ต้องสู้ยิบตาเพื่อรักษาสิทธิ์ในพรีเมียร์ลีกไว้ให้ได้จะให้สโมสรกลับไปงมที่ลีกรองอีกก็คงไม่ดีทางผู้บริหารเลสเตอร์มองตรงกันว่าแยกกันเลยดีกว่าคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดไม่มีเวลาให้ทดลองอะไรอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่กลิ่นไม่ดีแล้วอะไรที่ประเมินแล้วว่าวิกฤตเลสเตอร์ตัดสินใจทันทีข่าวหลุดมาว่าเลสเตอร์สนใจในตัวของแกรมพอตเตอร์ที่เงียบไปเลยในช่วงนี้หลังจากโดนจ้างออกและได้ชดเชยจากเชลซีชนิดที่ว่าเกษียณเลยก็ได้ซึ่งพอตเตอร์ก็เป็น choice ที่ดีมากๆครับแม้ว่าพอตเตอร์อาจจะไม่เหมาะกับสโมสรใหญ่ๆแต่แนวทางและวิธีการของเขา น่าจะเหมาะกับเลสเตอร์เป็นอย่างมาก อีกคนครับที่เป็นแคนดิเดตนั่นก็คือเดวิดมอย อย่างไรก็ตามมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันที่ manchester united เอริกเทนฮากถูกไล่ออกแมนยูไนเต็ดดันรุดฟานนิสเตอรอย อดีตตัวเทพหน้าเป้าสไตล์เบอร์ 9 แท้ๆขึ้นรักษาการ หลังจากดูงานเป็นผู้ช่วยเอริกเทนฮากมาแล้วพักหนึ่งรุดฟานนิสเตอรอย ชื่อนี้ใครๆก็รู้จักช่วงเป็นนักเตะเนี่ยเขาคือตัวท็อปกองหน้ายุโรปเล่นทีมใหญ่เล่นให้กับเรอัลมาดริดมาแล้ว มีเกียรติยศแชมเปี้ยน ประสบการณ์คุมทีมก็พอตัว เคยเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของกู๊ดฮิดดิ้งและโรนัลด์คูมัน เคยพา PSV ไอน์โฮเฟนคว้าแชมป์ลีกดัตช์มาแล้ว พอได้โอกาสขึ้นแท่นผู้นำในรังเก่านรุตสามารถดึงพลังงานบางอย่างของนักเตะออกมาได้ แม้ว่าโจทย์ที่ต้องเจอมันจะยังไม่ยากมาก ยังไม่เจอของแข็ง แต่ก็ดูมีแวว มีมาดที่ดี และไม่ตึงกับนักเตะจนเกินไป 4 นัดมีผลงานชนะ 3 เสมอ 1 เจอเลสเตอร์ 2 นัด ยิงไป 7 ลูก แฟนๆเชียร์กันให้อยู่ต่อ ใจของนรุตก็มาทางนี้อยู่แล้วครับ แต่เขาก็ต้องออกจากสโมสรอันเป็นที่รักยิ่งเพราะแมนยูไนเต็ดเจาะจงเลือกกุนซือนักกวี รูเบนอโมริม ซึ่งมันก็เป็นวิถีทางของมืออาชีพ เขาเลยต้องออกจากสโมสรไป ฝีมือและบารมีแบบรุดฟานนิสเตอรอยเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจครับสำหรับสโมสรขนาดกำลังพอดี ไม่ต้องใหญ่ระดับลุ้นแชมป์ทุกปี ซึ่งใน premier league ถือว่าท้าทายสำหรับอาชีพเฮดโค้ชของรุดฟานนิสเตอรอยอย่างมาก เลสเตอร์ไม่รอให้รุดฟานนิสเตอรอยว่างงานนาน ประเมินดูแล้วว่าเหมาะสม พอลึกๆแล้วรุดฟานนิสเตอรอยเกลียดความพ่ายแพ้ เรื่องนี้เป็นมาตั้งแต่สมัยที่รุดฟานนิสเตอรอยเนี่ยยังเป็นนักเตะและสมัยที่เขาเป็นนักเตะ เขาเคยถูกโค้ชจากยอดโค้ชอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน และฟาบิโอ คาเปโล ประสบการณ์ล้ำค่าพวกนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมีได้กันง่ายๆครับ เพราะเขาได้ซึมซับวิธีคิดวิธีการเพื่อชัยชนะมาอย่างเต็มที่ ตรงนี้สำคัญครับ ตรงนี้แหละตรงจุดอยู่ที่ว่าจะถ่ายทอดลงไปหาลูกทีมยังไง ส่วนทางด้านเทคนิคก็ยังมีความกังวลว่าสไตล์บอลของรุดฟานนิสเตอรอยนั้นไม่เน้นเทคนิคเท่าไหร่ เน้นบุกดุดัน จะปรับกันยังไงให้เข้ากับเลสเตอร์ ที่ตอนนี้มีเกมรับแบบหลวมโพกคอมเมนต์ชาวไทยต่อการแต่งตั้งครั้งนี้ก็นับว่าน่าสนใจครับ เท่าที่สำรวจพบว่าแฟนแมนยูไนเต็ดพร้อมใจเชียร์เลสเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีกทีม และต่างก็แสดงความยินดีให้กับรุดฟานนิสเตอรอย และอวยพรให้มีผลงานที่ดีกับเลสเตอร์ เรื่องนี้จะเห็นได้ว่าทีมบริหารเลสเตอร์ขยายฐานแฟนบอลเพิ่มได้อย่างเหนือชั้น รุดฟานนิสเตอรอยเซ็นสัญญายาวถึงปี 2027 ก็อยากให้แกอยู่ครบสัญญาครับทำทีมฝ่าอุปสรรคไปได้ก่อนจะเริ่มงานรุดฟานก็ทำการบ้านมาแล้วโดยการโทรหาเอนโซมาเลสกาเพื่อถามถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสโมสร ซึ่งมาเลสกาก็ยินดีให้ข้อมูล นั่นสร้างความประทับใจให้กับรุดฟานนิสเตอรอยอย่างมากครับ ภารกิจหลักตอนนี้ของนรุตเนี่ยก็คือต้องพาเลสเตอร์ดิ้นหนีจากโซนตกชั้นออกมาให้ได้ นี่แหละคือสิ่งที่ยาก ผมตื่นเต้นจริงๆ และมีความกระหายที่จะทำความรู้จักกับทุกคน ผมพร้อมทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อสโมสรแห่งนี้ และต้องการแก้ไขเกมรับอย่างเร่งด่วนวาวฟาสอาจจะโดนเรียกคุยเป็นคนแรกๆครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประสบการณ์ความรู้ และความมุ่งมั่นในชัยชนะของรุดฟานนิสเตอรอย จะมีคุณค่าอย่างมากกับเลสเตอร์ ท่านประธานอัยวัฒน์พร้อมที่จะสนับสนุนรุดฟานนิสเตอรอย เพื่อแฟนๆ เพื่อสโมสร และตอนนี้ที่เลสเตอร์ ไม่ว่าใครก็ตื่นเต้นกับการมาของตำนานคนนี้ทั้งนั้นครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ